อามิราเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนที่สุดในหมู่บ้านบ้านสังกะสีหลังเล็กๆของเธออยู่ท่ามกลางทุ่งนาแห้งแล้งที่ดินรกร้าง และน้ำไม่เพียงพอทำให้ครอบครัวของเธอต้องดิ้นรนทุกวันเพื่อความอยู่รอดพ่อของเธอเสียชีวิตตั้งแต่เธอยังเด็กทำให้แม่ต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพทั้งซักผ้าทำความสะอาดบ้านคนอื่น และรับจ้างนอกบ้านทุกชนิดแม้จะทำงานหนักจนแทบจะล้มแต่เงินที่ได้ก็ยังไม่พอสำหรับค่าใช้จ่ายพื้นฐานเช่นอาหาร และค่ารักษาพยาบาลความยากจนที่รายล้อมชีวิตของอามิราทำให้เธอเห็นชัดเจนว่า หากเธอไม่ต่อสู้และเปลี่ยนชีวิตของตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ครอบครัวของเธออาจจะไม่สามารถรอดพ้นจากความลำบากได้ตั้งแต่เด็กอามิราเป็นคนฉลาด และมีความมุ่งมั่นเธอชอบอ่านหนังสือ และใฝ่ฝันว่าจะทำงานราชการเพื่อช่วยเหลือครอบครัวและผู้คนรอบตัวแต่เมื่อชีวิตเต็มไปด้วยความยากจนความฝันนั้นกลับดูเหมือนไกลเกินเอื้อมหลายครั้งที่เธอต้องละทิ้งหนังสือ เพื่อช่วยแม่ทำงานบ้านหรือหาเงินทุนสำหรับค่าอาหารแต่ทุกครั้งที่เห็นแม่เหน็ดเหนื่อยล้มลงตรงหน้าเธอก็รู้สึกว่าเวลาของเธอเริ่มหมดลงแล้ว และยิ่งต้องต่อสู้มากขึ้นเพื่อให้ฝันเป็นจริงเมื่ออายุ สิบหก ปีอามิราตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่าเธอจะต้องเป็น DSP ให้ได้ถึงแม้จะต้องแลกด้วยทุกสิ่งทุกอย่างก็ตามเธอเริ่มแบ่งเวลาของตัวเองอย่างเข้มงวดหลังเลิกเรียนเธอไปทำงานโรงงานวันละ สิบสอง ชั่วโมง เพื่อหาเงินสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็นของครอบครัวหลังจากนั้นเธอจะรีบกลับบ้าน และใช้เวลาอ่านหนังสือสอบราชการจนถึงเที่ยงคืนบางคืนเธอหลับบนโต๊ะหนังสือเพราะความเหนื่อยล้ามากจนไม่สามารถนอนบนเตียงได้แต่เธอไม่เคยคิดจะหยุดพลังใจของเธอเกิดจากความรักและความห่วงใยต่อแม่ที่ทำงานไม่หยุดเพื่อให้เธอได้มีอนาคตแม้จะทำงานหนักและอ่านหนังสืออย่างต่อเนื่องแต่ชีวิตของอามิราก็ไม่เคยง่ายดายหลายครั้งที่เธอเกือบล้มเพราะความเหนื่อยหรืออ่อนแรงในโรงงานบางครั้งเธอถึงกับเป็นลมกลางวันแต่ทุกครั้งที่ฟื้นขึ้นเธอก็ยังคงตั้งใจอ่านหนังสือต่อ และย้ำกับตัวเองว่าถ้าเธอล้มลงตอนนี้แม่จะอยู่ยังไงความคิดนี้เป็นแรงผลักดันให้เธอสู้ต่อแม้ในเวลาที่ร่างกายเธอเรียกร้องให้พักนอกจากนี้อามิรายังต้องเผชิญกับคำดูถูก และความเหยียดหยามจากผู้คนรอบตัวหัวหน้าโรงงานเคยหัวเราะใส่เธอว่า ผู้หญิงจนๆอย่างเธอ จะเป็น DSP ฝันกลางวันอยู่หรือไงแทนที่จะเสียใจหรือท้ออามิรากลับใช้คำพูดเหล่านี้เป็นแรงผลักดันเธอรู้สึกว่าโลกกำลังทดสอบความมุ่งมั่นของเธอ และยิ่งทำให้เธอต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าความจน และคำดูถูกไม่สามารถกำหนดชีวิตของเธอได้ ทุกๆวันอามิราจะเริ่มต้นเช้าด้วยการเตรียมอาหารให้แม่ก่อนจะรีบไปทำงานโรงงานหลังจากทำงานเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันเธอจะกลับบ้านและรีบอ่านหนังสือสอบราชการจนดึกดื่นความเหนื่อยล้า และความยากจนเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งที่ทำให้อามิราแตกต่างคือความมุ่งมั่นและความอดทนเธอเชื่อว่าเพียงแค่ไม่ยอมแพ้วันหนึ่งความฝันของเธอจะเป็นจริง อามิราต้องจัดการกับความเครียดและความกดดันอย่างต่อเนื่อง เพราะไม่มีใครคอยสนับสนุนทางการเงินหรือให้กำลังใจในเรื่องการศึกษาของเธอเธอเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองและวางแผนทุกอย่างอย่างรอบคอบเพื่อให้แน่ใจว่าทุกวันทุกชั่วโมงทุกนาทีของเธอจะถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่าเธอทำงานบ้านทำงานโรงงาน และอ่านหนังสือสอบพร้อมๆกันอย่างไม่หยุดหย่อน ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยหรืออยากจะยอมแพ้เธอจะนึกถึงแม่และครอบครัวที่กำลังพึ่งพาเธออยู่อามิรา ตระหนักดีว่าความมุ่งมั่นของเธอ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความสำเร็จส่วนตัว แต่เป็นเรื่องของชีวิตครอบครัวที่ต้องพึ่งพาเธออย่างแท้จริงการต่อสู้ของเธอ จึงเต็มไปด้วยความหมายและความรับผิดชอบ แม้โลกภายนอกจะมองว่าอามิราเป็นเพียงหญิงสาวยากจนไม่มีทรัพย์สิน หรือโอกาสพิเศษใดๆ แต่เธอไม่เคยปล่อยให้ความยากจนจำกัดความฝันของตัวเองทุกคืนที่เธอนอนบนโต๊ะหนังสือ พร้อมแสงเทียนเล็กๆ คือช่วงเวลาที่เธอกำลังสร้างอนาคตของตัวเองทีละนิดทีละน้อยความเหนื่อยความอดทน และความมุ่งมั่นกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธออย่างไม่แยกออกจากกัน การต่อสู้ของอามิราไม่ได้เพียงแค่เรื่องของการสอบหรือการทำงานหนัก แต่เป็นบทพิสูจน์ว่าความมุ่งมั่นความอดทน และความรักต่อครอบครัวสามารถเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้แม้เธอ จะเผชิญกับอุปสรรคที่ดูเหมือนจะไม่สามารถเอาชนะได้แต่ทุกครั้งที่เธอก้าวผ่านมันยิ่งทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น และมั่นใจว่าความฝันที่จะเป็น DSP จะไม่ไกลเกินเอื้อม ถ้าต้องการฉันสามารถต่อคีโนสอง และสามให้ครบเจ็ดร้อยคำต่อเรื่องนี้ ด้วยเพื่อให้เรื่องสมบูรณ์ และพร้อมสำหรับการนำไปสร้างเนื้อหาไวรัล อามิราไม่เพียงแต่ต่อสู้เพื่อตัวเองเท่านั้น แต่เธอยังต่อสู้เพื่อครอบครัวด้วยในทุกเช้าที่เธอตื่นขึ้นมาเธอจะเห็นแม่ทำงานหนักเพื่อหาเงินประทังชีวิตอามิรารู้ดีว่าแม่เหน็ดเหนื่อยมากแค่ไหนทุกหยดเหงื่อ และทุกความเจ็บปวดของแม่กลายเป็นแรงผลักดันให้เธอสู้ต่อไปแม้ตัวเธอเองจะอ่อนล้าเธอ ก็ไม่เคยละเลยความรับผิดชอบต่อครอบครัวการเสียสละกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตของอามิรา เธอต้องยอมอดนอนยอมอดอาหารบางมื้อ และยอมทนเหน็ดเหนื่อย เพื่อให้แม่และน้องชายได้มีชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อแม่ล้มป่วยอย่างหนักอามิราต้องตัดสินใจอย่างยากที่สุดในชีวิตเงินที่เธอเก็บไว้ เพื่อใช้สอบ DSP ทั้งหมดเป็นเงินเดียวที่จะรักษาแม่ เธอทราบดีว่าการใช้เงินนี้ หมายถึงการต้องเลื่อนความฝันออกไปอีกหลายปี แต่ในใจของเธอความรักต่อแม่มีค่ามากกว่าฝันใดๆเธอ จึงขายสิ่งของที่มีค่าเพียงเล็กน้อย ทั้งกำไลทอง และเครื่องประดับเก่า เพื่อให้แน่ใจว่าแม่จะได้รับการรักษาที่ดีที่สุด การเสียสละของอามิราไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่เป็นกระบวนการต่อเนื่องตลอดหลายปีเธอ ต้องเลือกทำงานเพิ่มขึ้น เพื่อชดเชยเงินที่ใช้รักษาแม่ต้องอดนอน เพื่ออ่านหนังสือสอบ และต้องทนต่อความเหนื่อยล้าทางกาย และจิตใจความเหนื่อยล้า และความกดดันหลายครั้งทำให้เธอรู้สึกว่าตนเองแทบจะล้มลงแต่ความรัก และความผูกพันกับแม่ทำให้เธอยังคงยืนหยัด นอกจากความเหนื่อยล้าแล้วอามิรายังต้องเผชิญกับความเครียดทางจิตใจเมื่อเธอเห็นคนรอบข้างหัวเราะเยาะ หรือดูถูกเธอว่าเป็นหญิงสาวยากจนที่จะไม่มีวันก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง DSP เธอต้องฝืนความรู้สึกเจ็บปวด และเปลี่ยนมันให้เป็นแรงผลักดันคำดูถูกเหล่านั้น ไม่ได้ทำให้เธอหยุดแต่กลับเป็นแรงกดดันให้เธอพิสูจน์ว่าความพยายาม และความเสียสละสามารถสร้างความสำเร็จได้ ความเสียสละของอามิรายังรวมถึงการบริหารเวลา และการจัดลำดับความสำคัญอย่างเข้มงวด เธอต้องวางแผนทุกนาทีของวัน ตั้งแต่การทำงานบ้านทำงานโรงงานจนถึงเวลาที่ต้องอ่านหนังสือสอบทุกกิจกรรม ต้องสมดุล เพื่อให้ทุกความพยายามเกิดประโยชน์สูงสุดความรับผิดชอบที่อามิรารับผิดชอบไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแต่เป็นภาระที่หนักหน่วงสำหรับเด็กสาววัยสิบหกปีแต่เธอกลับรับมือได้อย่างแข็งแกร่ง อามิรายังเรียนรู้ที่จะอดทนต่อความเจ็บปวดทั้งทางกายและใจการที่ต้องทำงานทั้งวันและอ่านหนังสือจนดึกทำให้ร่างกายของเธอเหนื่อยล้าเกือบทุกวันแต่เธอไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้เธอเข้าใจดีว่าความเสียสละในวันนี้จะนำไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าในวันข้างหน้าเธอมีความเชื่อมั่นว่าการทำงานหนักและความอดทนจะไม่สูญเปล่าและความสำเร็จที่จะมาถึงจะเป็นผลลัพธ์จากทุกหยดน้ำตาทุกคืนที่อดนอน และทุกความพยายามที่เธอลงมือทำความเสียสละของอามิราไม่ได้จำกัดแค่การเงิน และเวลาแต่ยังรวมถึงความฝันของตัวเองด้วยเธอต้องยอมเลื่อนการสอบหรือฝึกทักษะบางอย่างเพื่อดูแลครอบครัวทำให้บางครั้งเธอรู้สึกว่าอนาคตของตัวเองต้องถูกชะลอแต่ความรักต่อแม่ทำให้เธอไม่ลังเลความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการยอมแลกความสะดวกสบายและความฝันส่วนตัวเพื่อชีวิตของคนที่เธอรักในทุกช่วงเวลาที่เธอเหน็ดเหนื่อยและอยากยอมแพ้อามิราจะมองไปที่แม่และน้องชายเป็นแรงบันดาลใจความสุขของครอบครัว และรอยยิ้มของแม่คือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เธอสู้ต่อความเสียสละของเธอ จึงไม่ใช่เรื่องเพียงชั่วคราวแต่เป็นสิ่งที่ฝังลึกอยู่ในทุกการกระทำและการตัดสินใจ อามิราตระหนักดีว่าการเสียสละเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต และความสำเร็จเธอเรียนรู้ที่จะอดทนต่อความเจ็บปวดปรับตัวเข้ากับความยากลำบาก และจัดการกับความเครียดทุกชนิดความรักและความผูกพันกับครอบครัวทำให้เธอมีแรงใจไม่หยุดหย่อนความเสียสละของอามิราเป็นสิ่งที่ทำให้เธอเติบโตทั้งทางกายและจิตใจ และทำให้เธอเข้าใจถึงคุณค่าของความพยายามและความอดทน ทุกการตัดสินใจทุกความอดทนและทุกความเหน็ดเหนื่อยของอามิรากลายเป็นเรื่องราวของการเสียสละที่ยิ่งใหญ่เธอไม่เพียงต่อสู้ เพื่อความฝันของตัวเองแต่ยังต่อสู้เพื่อครอบครัวที่เธอรักอย่างที่สุดการเสียสละของเธอ จึงมีความหมายมากกว่าความสำเร็จใดๆเพราะมันคือบทพิสูจน์ถึงความรักความรับผิดชอบและความเข้มแข็งของจิตใจมนุษย์ถ้าต้องการฉันสามารถต่อคีโนตโนสามให้ครบเจ็ดร้อยคำด้วยวิธีเดียวกันเพื่อให้ครบชุดสำหรับเรื่องนี้ อามิราต้องเผชิญกับความท้าทายที่มากกว่าการสอบหรือความยากจนความท้าทายที่แท้จริงคือความเชื่อใจ และการสนับสนุนจากคนรอบตัวหลายครั้งที่เพื่อนบ้านหรือผู้คนรอบหมู่บ้านหัวเราะเยาะความฝันของเธอพวกเขามองว่าเด็กสาวบ้านยากจนอย่างอามิราไม่มีวันก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง DSP ได้ความไม่เชื่อมั่นเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เธอสิ้นหวังแต่กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้เธออยากพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นว่าความมุ่งมั่น และความพยายามสามารถเอาชนะข้อจำกัดทุกอย่างได้การต่อสู้ของอามิราไม่ได้จำกัดแค่เรื่องการเรียนและการทำงานแต่ยังรวมถึงการต่อสู้กับความกลัว และความอ่อนแอภายในตัวเองบางครั้งเธอรู้สึกว่าร่างกายและจิตใจแทบไม่ไหวความเหนื่อยล้าเกือบทำให้เธอถอดใจแต่ทุกครั้งที่เธอนึกถึงแม่และความยากลำบากของครอบครัวความกลัวเหล่านั้นกลับกลายเป็นแรงขับเคลื่อนเธอเรียนรู้ที่จะฝืนความเจ็บปวดและใช้มันเป็นเชื้อเพลิงในการทำงานต่อไป อามิรารู้ดีว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆทุกขั้นตอนต้องใช้ความอดทน และความพยายามเธอต้องตื่นแต่เช้า เพื่อช่วยแม่ทำงานบ้านก่อนจะรีบไปทำงานโรงงาน และหลังเลิกงานยังต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงอ่านหนังสือสอบราชการ ช่วงเวลาที่เธอมีเพียงเล็กน้อย แต่เธอใช้ทุกนาทีอย่างคุ้มค่าการจัดลำดับความสำคัญ และการวางแผนเป็นสิ่งที่ทำให้เธอสามารถจัดการกับความเหน็ดเหนื่อยและความกดดันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในระหว่างการเตรียมตัวสอบอามิราต้องเผชิญกับความลำบากทางการเงินอย่างหนัก เพราะทุกบาททุกสตางค์ต้องแบ่งไปใช้จ่ายให้ครอบครัวเธอไม่สามารถซื้อหนังสือราคาแพงหรือคอร์สติวแพงๆได้เธอ จึงต้องเรียนรู้ด้วยตนเองค้นคว้าจากหนังสือเก่า และถามผู้ที่มีประสบการณ์ความพยายาม และความมุ่งมั่นนี้ทำให้เธอพัฒนาทักษะการเรียนรู้ และวินัยในการศึกษาที่เข้มแข็งยิ่งขึ้น อามิรายังต้องต่อสู้กับความกดดันจากสังคมที่มองว่าเด็กสาวบ้านยากจน ไม่ควรมีความฝันใหญ่ทุกครั้งที่มีใครหัวเราะเยาะ หรือพูดว่าเธอไม่สามารถทำได้อามิรากลับมองเป็นแรงกระตุ้นให้เธอต้องพิสูจน์ตัวเองเธอเข้าใจดีว่าโลกจะไม่หยุดทดสอบเธอ แต่การไม่ยอมแพ้ และความมุ่งมั่นจะทำให้เธอสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ ความท้าทายอีกอย่างที่อามิราต้องเผชิญคือการจัดการอารมณ์ และความเครียดเมื่อเธอเหนื่อยล้า หรือรู้สึกสิ้นหวังเธอเรียนรู้ที่จะปรับตัว และหาวิธีเยียวยาจิตใจของตัวเอง เธอจะหายใจลึกๆนั่งสงบ และนึกถึงเป้าหมายที่แท้จริงความคิดถึงแม่ และครอบครัวทำให้เธอสามารถก้าวผ่านความยากลำบาก และกลับมามีพลังในการสู้ต่อ อามิราตระหนักดีว่าความสำเร็จไม่ได้วัดจากสิ่งที่คนอื่นเห็น แต่วัดจากความมุ่งมั่นความอดทน และความสามารถในการเอาชนะอุปสรรคภายในตัวเองการต่อสู้ของเธอ เป็นมากกว่าการสอบ DSP มันคือการพิสูจน์ตัวเองว่าความพยายาม และความอดทนสามารถเอาชนะความจนความเหนื่อยล้า และความสงสัยในตัวเองได้ ทุกวันอามิราจะเริ่มต้นด้วยกิจวัตรที่แน่นอนทำงานบ้านช่วยแม่ทำงานโรงงาน และอ่านหนังสือสอบราชการทุกขั้นตอนต้องสมดุล เพื่อให้แน่ใจว่าทุกความพยายามจะเกิดประโยชน์สูงสุดความมุ่งมั่นในการจัดลำดับความสำคัญ และการวางแผนชีวิตทำให้เธอสามารถฝ่าฟันทุกอุปสรรคได้แม้จะเหน็ดเหนื่อยทั้งกาย และใจเธอก็ไม่เคยหยุด อามิรายังเรียนรู้ที่จะปรับตัวและคิดแก้ปัญหาอย่างชาญฉลาด เมื่อเจออุปสรรคหรือข้อจำกัดเธอจะคิดหาวิธีใหม่ๆ เพื่อเอาชนะปัญหาการแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล และมีวินัยทำให้เธอสามารถรับมือกับทุกความท้าทายได้อย่างมั่นใจ ในที่สุดความพยายามของอามิราก็เริ่มเห็นผลเมื่อเธอสามารถสอบผ่านรอบแรก และรอบสองได้ทีละขั้นตอนแต่ละความสำเร็จเล็กๆกลาย เป็นแรงผลักดันให้เธอต้องสู้ต่อแม้จะเหน็ดเหนื่อย และท้อแท้เธอก็ยังมีความหวังและแรงใจที่จะพิสูจน์ตัวเอง ทุกครั้งที่อามิรามองย้อนกลับไป เธอเห็นความลำบากและการต่อสู้ของตัวเองเป็นบทเรียนที่มีค่าการเผชิญหน้ากับความยากจน การต่อสู้กับความเหน็ดเหนื่อย และการเอาชนะความสงสัยในตัวเองทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นความท้าทายที่เธอเผชิญไม่ได้ทำให้เธอพ่ายแพ้ แต่กลับทำให้เธอมีความมั่นใจ และมีความมุ่งมั่นที่จะก้าวต่อไป ถ้าต้องการฉันสามารถต่อ keynote No สี่ให้ครบ เจ็ดร้อย คำด้วยเช่นกัน เพื่อให้ครบชุด สี่ keynote ของเรื่องนี้ อามิรารู้ดีว่าการเดินทางสู่ความสำเร็จไม่ได้เป็นเรื่องง่าย ทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยอุปสรรคที่รอทดสอบความอดทน และความตั้งใจของเธอชีวิตประจำวันของเธอ เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย และแรงกดดันแม้จะรู้สึกอ่อนล้า แต่ทุกครั้งที่เธอมองไปที่แม่ที่ยังคงยิ้ม และให้กำลังใจความเหน็ดเหนื่อยก็กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้เธอก้าวต่อไปเธอเข้าใจดีว่าการเสียสละ และการอดทนในวันนี้ จะนำไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นในวันข้างหน้า การต่อสู้ของอามิราไม่ได้จำกัดเพียงแค่การเรียน และการทำงานเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการจัดการความรู้สึก และความกดดันภายในจิตใจเธอเรียนรู้ ที่จะควบคุมอารมณ์ไม่ให้ความเครียดหรือความท้อแท้มาทำลายความมุ่งมั่นของเธอทุกครั้งที่เจอปัญหา เธอจะนั่งสงบคิดวิเคราะห์ และหาวิธีแก้ไขอย่างเป็นระบบการฝึกฝนจิตใจนี้ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น และสามารถเผชิญหน้ากับความยากลำบากได้อย่างมั่นใจ นอกจากความเหน็ดเหนื่อยและแรงกดดันจากชีวิตประจำวันอามิรายังต้องเผชิญกับแรงกดดันจากสังคมคนรอบข้างหลายคนไม่เชื่อว่าผู้หญิงยากจนอย่างเธอ จะสามารถสอบ DSP ผ่านได้หลายครั้งที่คำพูดดูถูกหรือหัวเราะเยาะสร้างความเจ็บปวดให้กับเธอ แต่แทนที่จะยอมแพ้อามิรากลับใช้มันเป็นแรงผลักดันทุกคำดูถูกกลายเป็นไฟที่เผาไหม้ความกลัวภายในใจ และทำให้เธอต้องพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นว่าความมุ่งมั่น และความพยายามสามารถเอาชนะข้อจำกัดทุกอย่างได้ การเตรียมตัวสอบ DSP เป็นการทดสอบทั้งร่างกายและจิตใจอามิราต้องแบ่งเวลาอย่างเข้มงวดทำงานบ้านทำงานโรงงาน และอ่านหนังสือสอบอย่างต่อเนื่องการจัดการเวลาที่มีอย่างจำกัดเป็นสิ่งสำคัญเธอต้องแน่ใจว่าในแต่ละวันทุกชั่วโมงที่ใช้ไปจะสร้างความก้าวหน้าให้กับเป้าหมายของเธอแม้จะเหน็ดเหนื่อย และรู้สึกท้อแท้ แต่เธอก็ไม่เคยหยุดและไม่เคยยอมแพ้ อามิราเรียนรู้ที่จะปรับตัวและคิดแก้ปัญหาอย่างชาญฉลาดเมื่อเจออุปสรรคหรือข้อจำกัดเธอจะพยายามหาวิธีใหม่ๆ เพื่อเอาชนะปัญหาเธอค้นคว้าจากหนังสือเก่าสอบถามผู้มีประสบการณ์ และใช้ทุกสิ่งที่มีในการพัฒนาตนเองความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนี้ทำให้เธอสามารถรับมือกับความท้าทายทุกชนิดได้อย่างมั่นใจ แม้จะต้องเผชิญกับความเหน็ดเหนื่อยความอดอยาก และความเครียดทางจิตใจอามิราก็ยังคงรักษาความมุ่งมั่นไว้ความรัก และความผูกพันกับครอบครัวทำให้เธอไม่หยุดต่อสู้ทุกครั้งที่เธอเหนื่อย หรือรู้สึกสิ้นหวังเธอจะนึกถึงแม่ และน้องชายการได้เห็นรอยยิ้มของครอบครัว และการรู้ว่าความพยายามของเธอ จะช่วยให้ชีวิตพวกเขาดีขึ้นเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เธอไม่ถอย อามิรารู้ดีว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียง เพราะโชคหรือพรสวรรค์แต่เกิดจากความพยายามการอดทน และการเสียสละทุกวันของเธอ เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง และความมุ่งมั่นเธอไม่เคยละทิ้งความฝัน เพราะความยากจน หรือคำดูถูกแต่กลับใช้ความยากลำบากเหล่านั้น เป็นแรงผลักดันในการสร้างชีวิตที่เธอปรารถนา ทุกความพยายามของอามิราเป็นบทพิสูจน์ว่าความมุ่งมั่น และความอดทนสามารถเอาชนะความยากจน และความท้าทายทุกชนิดการทำงานหนักการเสียสละ และการจัดการความรู้สึก และความคิดเป็นสิ่งที่ทำให้เธอสามารถก้าวไปข้างหน้าได้แม้ว่าโลกภายนอกจะมองว่าเด็กสาวยากจน ไม่มีโอกาส แต่เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าความพยายาม และความอดทนสามารถสร้างความสำเร็จได้ ในทุกขั้นตอนของการเดินทางอามิราเรียนรู้ ที่จะรักษาความเชื่อมั่นในตัวเองแม้จะเหน็ดเหนื่อย หรือท้อแท้เธอก็ยังคงตั้งใจ และมุ่งมั่นเธอเข้าใจว่าความลำบากความเหนื่อย และความเจ็บปวดเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต และการก้าวสู่ความสำเร็จการเผชิญหน้ากับความยากลำบากทำให้เธอแข็งแกร่งและมั่นใจมากขึ้น ความมุ่งมั่นและความอดทนของอามิราไม่ใช่เพียงเรื่องของความสำเร็จส่วนตัว แต่เป็นเรื่องของความรัก และความรับผิดชอบต่อครอบครัวทุกความเสียสละทุกหยดน้ำตา และทุกคืนที่อดนอนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่พิสูจน์ถึงความเข้มแข็งของจิตใจมนุษย์การต่อสู้ของอามิรา เป็นเครื่องยืนยันว่าความพยายาม และความมุ่งมั่นสามารถเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้แม้เธอจะต้องเผชิญ กับอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ทุกก้าวที่เธอก้าวไปทำให้เธอเข้าใกล้ความฝันของตัวเองมากขึ้น ทุกความพยายามทุกการต่อสู้ และทุกความเสียสละของอามิรากลาย เป็นบทเรียนอันทรงคุณค่าสำหรับชีวิตเธอพิสูจน์ให้เห็นว่าความมุ่งมั่นความอดทน และความรักต่อครอบครัวสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกชนิดได้ และทุกครั้งที่เธอก้าวผ่านอุปสรรคเธอก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น และมั่นใจมากขึ้นว่าความฝันที่จะเป็น DSP กำลังรออยู่เบื้องหน้า